สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เจอกับครูอ้ายนะครับในรายวิชาพละศึกษานะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3สำหรับวันนี้นะครับเรามีนัดกันนะครับเรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับในส่วนของการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับเด็กๆทราบไหมครับว่าอยู่ที่บ้านเด็กๆมีการเคลื่อนไหวร่างกายอะไรบ้าง ซึ่งปกติแล้วในชีวิตประจำวันของเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลาเด็กๆทราบไหมครับว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรบ้าง ช่วยครูไอ้คิดหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวลองมาฟังครูไอ้พูดนะครับว่าเหมือนกับที่เด็กๆคิดหรือเปล่าครับการเคลื่อนไหวร่างกายของคนเรานะครับในชีวิตประจำวันก็จะมีการเดินการวิ่งการอะไรครับหยิบจับสิ่งของต่างๆการเขียนหนังสือการออกกำลังกายซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายทั้งนั้นนะครับซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับมันจะแทรกอยู่ในกิจกรรมต่างๆที่เราทำนะครับโดยนะครับมันจะช่วยเสริมสร้างให้เราเป็นยังไงครับเกิดความคล่องแคล่วนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองนะครับดังนั้นเราจึงควรต้องอะไรครับฝึกฝนการเคลื่อนไหวร่างกายของเราอยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับซึ่งมีหลักในการฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นนะครับที่ว่าจะพูดมีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งคือการจะทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวหรือทำให้นะครับการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นนะครับจะต้องใช้แรงมากกว่านะครับแรงของวัตถุนั่นเองนะครับข้อที่2ก็คือนะครับหยุดนะครับการหยุดการเคลื่อนไหวหรือทำให้วัตถุหยุดนิ่งต้องออกแรงในทิศทางไหนครับตรงกันข้ามมากกว่าที่วัตถุเคลื่อนที่มานั่นเองครับ ข้อที่3คือการเปลี่ยนทิศทางของวัตถุนะครับต้องใช้แรงที่มากพอนะครับในการเปลี่ยนทิศทางนะครับของวัตถุที่เราต้องการเปลี่ยนทิศทางนั่นเองครับต่อไปข้อที่4คือการทำให้การเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นนะครับต้องใช้แรงมากนะครับกว่าปกตินะครับในทิศทางเดียวกับอะไรครับวัตถุนั่นเองนะครับข้อที่5คือการยืนบนพื้นที่แข็งนะครับจะทำให้มีการเคลื่อนไหวได้ดีนะครับและข้อที่6ครับแรงเสียดทานนะครับทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับสุดท้ายข้อที่7นะครับ ความสมดุลนะครับหรือการทรงตัวนะครับจะทำให้การเคลื่อนไหวของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งในการเคลื่อนไหวร่างกายของคนเรานะครับวันนี้ครูอ้ายจะพาเด็กๆมา เรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ ซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่สามารถฝึกและปฏิบัติได้ดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครูอ้ายมีคลิปวิดีโอในการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่มาให้เด็กๆดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยครับ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ มีประโยชน์อะไรนะครับหนึ่งคือทำให้เด็กสามารถเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนะครับสองเป็นการเสริมสร้างบุคลิกภาพให้ดูดีนะครับ และข้อที่3นะครับก็คือทำให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงนะครับ ซึ่งนะครับสิ่งที่เด็กๆทำในวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ ในสัปดาห์หน้าครูอ้ายจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่บ้างนะครับ แล้วรอชมในสัปดาห์หน้า แต่สัปดาห์นี้ครับอย่าลืมครับเด็กๆฝึกทำการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ตามที่ครูอ้ายสอน แล้วอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ ในการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่มาให้ครูอ้ายดูด้วยนะครับ แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไป สวัสดีครับ